สนับสนุนโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรา ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิต ภูมิปัญญาหลากหลายมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ในภูมิภาคนี้ วิถีดั้งเดิมของคนอีสาน วันนี้เขาถูกพัฒนาและต่อยอดสร้างมูลค่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราเอางานวิชาการมาเป็นตัวเชื่อมครับ เพื่อที่จะทำให้ของที่อยู่ธรรมดาธรรมดาของเราเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีสภาพเศรษฐกิจที่ดีมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันสามารถทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการรองรับนักท่องเที่ยวนั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับ และถ้าพูดถึงสมุดโคจรในทริปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับงานวิชาการที่เข้ามาสู่พื้นที่มีการต่อยอดในความหลากหลายมิติ ด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทำให้วันนี้วิถีชุมชนแบบง่ายๆของเรา มันถูกพัฒนา คุณผู้ชมเคยได้ยินคำพูดคำนี้ไหมครับ Local สู่เลอค่า วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีโพธิยราชอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบค่ะ
กับประเด็นวันนี้เลยดีกว่าครับอาจารย์ครับ ต้องบอกเลยว่าภาพรวมของการจัดงานในวันนี้ขึ้นมา เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่าทางกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือว่ากองทุนววนโดยสกสวนะคะก็คือคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็ได้มอบหมายภารกิจแผนงานสำคัญให้กับทางบพขคือหน่วยบริหารและจัดการทุนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ บริหารจัดการแผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะเป็น flagship สำคัญมากของประเทศไทย ท่องเที่ยวต้องสร้างรายได้นะคะสร้างคุณค่าแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัว เราก็เลยออกแบบแผนงานออกมาเป็น 2 แผนงานย่อยด้วยกัน อันแรกคือการท่องเที่ยวมูลค่าสูง อันที่ 2 ก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ดังนั้นในปี 2567 นี้นะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสกสวก็เลยสร้างความร่วมมือร่วมกันการที่จะขับเคลื่อนแผน 13 โดยที่ในแผน 13 นี้ค่ะก็จะหยิบยกจังหวัดนำร่องขึ้นมา 5 จังหวัดด้วยกันนะคะก็คือสระบุรีลำปาง
อืม
บึงกาฬนะคะสตูลและก็พื้นที่ EEC ค่ะเพื่อืที่จะพัฒนาโมเดลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมนะคะแล้วก็ตอบโจทย์มิติของสิ่งแวดล้อมด้วยโดยใช้กลไกหนุนเสริมทางด้านววน.ค่ะก็คือเอาองค์ความรู้ของเราเข้ามาขยับในระดับพื้นที่ระดับตำบลนะคะ
อ ม อืม อืม อืม
เราก็พยายามขับเคลื่อนจากฐานที่เรามีอยู่ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ทางรถไฟการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารนะคะเรื่องของมวยไทยนะคะเรื่องของสปาเรื่องของเทศกาลนะคะต่างๆแล้วก็เรื่องของเมกะอีเวนต์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนในการที่จะช่วยทำให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศไทยมีความก้าวหน้านะคะแล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศค่ะทั้งสภาพัฒน์แล้วก็สกสวรวมทั้งบบข.ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬในวันนี้นะคะ
อืม
เรามีผลงานวิจัยที่จะพร้อมในการที่จะส่งมอบให้กับจังหวัดบึงกาฬนะคะในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญท่านเป็นรองผู้อำนวยการสกสวครับท่านดร.นิรวัฒน์ธรรมจักรสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ
กับประเด็นเลยดีกว่าครับที่มาของบทบาทของสกสว
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าสกสวเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากรนะครับเราก็เป็นคนที่จัดสรรงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้กับหน่วยงาน
ครับ
แล้วก็รวมถึงหน่วยบริหารและจัดการทุนที่ให้ทุนต่างๆในประเทศนี้
กับเรื่องของการขับเคลื่อนแผน13เรามีการเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
แผน 13 นะครับสภาพัฒน์ก็กำหนด 13 หมุดหมายของการพัฒนาขึ้นมาโฟกัสเป้าหมายที่เราพูดถึงที่ว่านี้ส่วนหนึ่งก็คือการโฟกัสในเชิงพื้นที่
อืม
ครั้งนี้เองเนี่ยเราก็ถือโอกาสว่าเราเป็นคนที่ขับเคลื่อนแผนเราก็อาศัยจังหวะนี้ในการคุยกับสภาพัฒน์เพื่อหาโมเดลนะครับหนึ่งก็คือสกสวเองเนี่ยเรามี stock of knowledge พูดง่ายๆว่าเรารู้ข้อมูลเรามองเห็นโอกาสก็คือบึงกาฬเป็นจังหวัดที่เกิดใหม่ส่วน2ก็คือเป็นเมืองที่มีศักยภาพในเรื่องของการค้าชายแดน
อืม อืม
แล้วก็กำลังจะเกิดโลจิสติกแห่งใหม่ที่สำคัญก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5นะครับก็จะเป็นจังหวัดที่มีโอกาสอีกมากในการพัฒนา
อืมอืม แผนในอนาคตเรามีอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ คือจริงๆไม่ได้มาครั้งนี้แล้วก็จบนะหมายความว่าหลังจากที่มาในครั้งนี้เราก็จะมีกลไกในการทำงานร่วมกับพื้นที่ที่แน่ๆเลยก็คือพ่อเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ให้ความสำคัญกับทั้ง
อืม อืม อืม
หมุดหมายของสภาพัฒน์นะฮะกับทั้งมิติของววน.ที่จะช่วยเข้ามาพัฒนาพื้นที่เราก็คิดว่าก็จะมีเรียกว่า node นะฮะหรือ local actor เนี่ยที่ช่วยเราในการให้ข้อมูลซึ่งข้อมูลก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเขามีความต้องการววน.ตรงไหนในการไปแก้ปัญหาหรือมีความต้องการววน.ตรงไหนที่จะไปเพิ่มมูลค่าของสินค้าหรือว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน
กลับมาโคจรกันต่อครับที่จังหวัดบึงกาฬกับสมุดโคจร Local สู่เลอค่า ซึ่งเป็นการนำเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นมายกระดับสร้างมูลค่านำไปสู่รูปแบบการท่องเที่ยวมูลค่าสูงและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญ อย่างสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ที่เข้ามาร่วมทำงานและสนับสนุนในพื้นที่ครับ
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งเราจะรู้จักกันเรียกเป็นเล่นๆกันว่าสภาพัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเลยในการทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งเป็นทิศทางในการพัฒนาประเทศในระยะ 5 ปีนะคะทีนี้เราก็มานั่งคิดว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการขับเคลื่อนในการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ เพราะเนี่ยเราก็จะต้องคิดบทบาทใหม่ขึ้นมาอีกบทบาทหนึ่ง นั่นคือการเป็นช่างเชื่อมหนึ่งคือเราเชื่อมโยงข้อมูล องค์ความรู้ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เห็นชัดๆ คือสกสว เพราะเรารู้ว่าการขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันสำคัญมันคือทิศทางที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน คือสภาพัฒน์เดินคนเดียวไม่ได้ เราต้องการเห็นเป้าหมายของแผน 13 เนี่ยเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ท้องถิ่นตำบลเนี่ยการที่เราจะทำงานในพื้นที่เนี่ยเราต้องดูศักยภาพของเขาดูความต้องการของเขาไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขาทำอะไรแล้วเราโยนตูมลงไป มันจะไม่เกิดผลสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมมือกับทางสกสว ทางจังหวัดบึงกาฬที่จะเป็นจังหวัดนำร่องของเรานะเรารู้แล้วว่าศักยภาพของพื้นที่คือเรื่องของการเกษตร อีกประเด็นหนึ่งที่เด่นชัดมากก็คือเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ มิติของการท่องเที่ยวความเชื่อศาสนา อันนี้คือการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งที่อยู่ภายใต้หมุดหมายของการท่องเที่ยวมูลค่าสูงของแผน 13 แล้วก็เกิดความยั่งยืนด้วย เพราะว่ามันเป็นศักยภาพของชุมชน แล้วก็จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนได้อย่างแท้จริง แล้วก็มีความยั่งยืน
คุณผู้ชมแน่นอนครับว่ามาถึงบึงกาฬเราต้องขอมาร่วมพูดคุยกับคนท้องถิ่นที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการนำเอาอัตลักษณ์ของวิถีชาวบ้านมาสร้างมูลค่า จนกลายเป็นจุดเด่น และที่มาของคำว่า local สู่เลอค่าท่านนี้เลยครับ ข้างๆผมตรงนี้คุณสุทธิพงศ์สุริยะ หรืออาจารย์ขาบนั่นเองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับชอบครับ
อาจารย์ครับกับประเด็นกันก่อนเลยดีกว่าว่า วันนี้การเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตของเรา เราเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองในเรื่องของโครงสร้างของประเทศนะคือความเป็นเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งความเป็นหมู่บ้านนะฮะอย่างผมเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านบ้านนอกอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความงามความเลอค่าในบ้านนอก ก็เลยเอาสิ่งที่เราถนัดที่สุดก็คือศิลปะการออกแบบร่วมสมัยนะฮะเราอยากเห็นบ้านของชาวบ้านทุกๆหลังเนี่ยเอาเรื่องของการออกแบบมาทำให้บ้านมีโทนสีสวยงาม และก็ ให้บ้านของชาวบ้านเปิดบ้านให้นักท่องเที่ยวเข้าบ้านนี้ออกบ้านนี้เข้าบ้านนี้ออกบ้านนี้ นี่คือคำตอบของการท่องเที่ยวชุมชนแบบยั่งยืนนะครับ ความเป็นบึงกาฬเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นอำเภอนะที่ขึ้นตรงต่อจังหวัดหนองคาย
ครับ
วิถีเรายังเป็นอะไรที่เป็นรากเหง้าเดิมมากๆเลย เราก็มาดูว่าในแต่ละสภาพพื้นที่มันมีของดีอะไร พอเรามองเห็นเรื่องของตัว concept design ที่เหลือเราก็แค่มองรายละเอียดปลีกย่อยไปเติมแต่งเทนิเทนี้มันก็กลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างแน่นและกระชับและก็โดดเด่นออกมาในที่สุด เราจะต้องเป็นผู้ที่นำวัฒนธรรมเนี่ยเอามาใช้ก็คือเรื่องของการแต่งกายต้องเอาออกมา
ถามก่อนสีมีผลไหมฮะวันนี้เห็นคนใส่สีม่วงกันเยอะมาก
บึงกาฬถ้าจะบอกว่ามันเป็นสีของจังหวัดเนาะ Purple City ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะกระจายการรับรู้ว่าการจดจำสีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยส่งต่อได้ง่ายทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นสีปั๊บแล้วก็ระบุสเปคเลยว่าม่วงคือบึงกาฬเขียวคือโซ่พิสัย
อ๋อของผมสีเขียว
ถูกต้องครับ
อันนี้คือโซ่พิสัย
โซ่พิสัย
นี่คืออำเภอ
อำเภอ
นี่คือจังหวัด
นี่คือจังหวัด
นี่
ในตัวพี่ก็ทั้งจังหวัดทั้งอำเภอ
ใช่
ทั้งจังหวัดทั้งอำเภอ
มาหมดมาหมด
มาหมดยกมา
อันนี้คือความโดดเด่นนะสิ่งที่ผมได้ยินมาตลอดก็คือโซ่พิสัยโมเดลนะวันนี้โซ่พิสัยโมเดลคืออะไรและมีการขับเคลื่อนยังไงได้บ้างครับ
การเอาศิลปะการออกแบบร่วมสมัยมาเป็นเครื่องมือในการแก้โจทย์ความยากจน พื้นที่ของชุมชนหมู่บ้านเนี่ยมีสภาพเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมหมดเลย แต่เราจะทำยังไงให้หมู่บ้านเกษตรกรรมที่เลอค่าเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมที่มีท่องเที่ยวมูลค่าสูงที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีกำลังจ่ายเยอะๆเข้ามาในพื้นที่เราฉะนั้นการออกแบบก็คือหนึ่งในคำตอบของการที่จะทำให้คนเนี่ยมาเที่ยวหมู่บ้านเกษตรกรรมฉะนั้นโซ่พิสัยโมเดลก็คือการเอาเรื่องของศิลปะการออกแบบมาพัฒนาที่เรียกว่าบวรบ้านวัดราชการที่ผมทำก็คือบ้านชาวบ้านมีวัดนะครับมีโรงพยาบาลแล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งไปทำคุกอย่างเงี้ยในพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเรื่องของการออกแบบเข้าไปแก้โจทย์นะครับที่เรียกว่าโซ่พิสัยโมเดลนั่นเอง
กลับมาโคจรกันต่อครับที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬกับการนำเอาอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเชื่ออย่างพญานาคที่ถูกต่อยอดไปเป็นสินค้าและสร้างรายได้มากมายเข้าสู่ชุมชนรวมทั้งผ้าทอเครื่องแต่งกายเครื่องจักสานและของใช้พื้นถิ่นที่ถูกสร้างสรรค์ในดีไซน์ที่หลากหลายรูปแบบเลยล่ะครับ
อันนี้นะครับที่มาที่ไปคือ ข้าวเหนียวเนาะเราจกข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวก็เป็นกระติบ
อย่างนี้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 
เป็นกระติบใช่ใช่ เราก็จกกินทีนี้พอเรามาทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยคนภาคอื่นเขาไม่กินข้าวเหนียวก็ขายไม่ได้เงินไม่เข้า พอมันขึ้นรูปเป็นทรงกลมได้แปลว่ามันต้องขึ้นรูปเป็นทุกคำตอบได้นี่คือคำตอบของการขึ้นรูป
ราคา
950ค่ะ
950 บาท
โอเค
งานฝีมือ
950ถ้ากระติบข้าวกี่บาทครับ180อันนี้เท่าไหร่นะ
900 950 5 เท่า
5 เท่าเห็นไหมครับ
เพิ่มมูลค่าขึ้นมาแล้ว
แค่ดีไซน์ อันนี้เขาเรียกว่า พิพิธภัณฑ์กินได้เราทำพิพิธภัณฑ์อันนี้คือกินได้ฮะนัยยะไม่ใช่กินนะครับคือเงินเข้าชาวบ้าน
ชาวบ้านได้ประโยชน์เก๋ดูดีเท่900อุ้ย
โอ้แม่เจ้าขอบคุณเอาอันไหนฮะ
โอ้โห
เอาอันไหนดี อันไหนสวยคุณขับเลือกให้
อันนี้ครับเข้าได้ทุกงานครับเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ใช่ 950
950ซื้อเลยเฮงเฮงรวยๆฮะ การที่เราจะทำการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยพอยต์เนี้ยมันต้องเป็นเชิงบูรณาการเนาะเราต้องหยิบในเรื่องของโครงทั้งหมดเลยเพราะเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเขาจะต้องเห็นหลากหลายอย่างทำหมู่บ้านให้สวยแล้ว
อืม อืม อืม
มีผลิตภัณฑ์ของใช้ที่เป็นงานคราฟต์งานจักสานแล้วมีที่พักมีอะไรแล้วสิ่งสำคัญสุดนักท่องเที่ยวต้องการที่อยากจะมีประสบการณ์คือการกิน
อืม อืม
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่มากนะ local food เนี่ย
อืม
ผมก็ได้พัฒนาอาหารของพื้นที่นะครับเอาอาหารแบบดั้งเดิมแต่รูปแบบการเสิร์ฟเป็นแบบสำหรับรางไม้ไผ่ที่เห็นยาวๆนะฮะแล้วก็มีการ
อืม
display เอาอาหารใส่ลงรางไม้ไผ่แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบเป็นอาหารท้องถิ่นเพื่อการท่องเที่ยว
อืม
นักท่องเที่ยวอยากจะมาชิมอาหารรสชาติดั้งเดิมแต่รูปแบบต้องว้าวเราก็เลยต้องสร้างความว้าวให้นักท่องเที่ยว
อืม โหดูหน้าตานี่อาหารกลางวันครับกับสิ่งที่จัดมา
แบบนี้เลยฮะ
มันดูกลายเป็นเก๋เท่มากๆเลยอาจารย์ใส่กระทงใบตอง
ครับ
อย่างอันนี้ก็คือลาบปลา
ละปันของ
น้ำโขงเนี่ยมาก็คือเนี่ยอาหารพื้นเมืองที่คนทั่วๆไปเขาทานกันแต่พอมันมาอยู่ในสำรับแล้วมันดูเท่มาก
ครับ ครับ
ผมว่าสายคอนเทนต์ห้ามพลาดเด็ดขาดแหละเพราะคุณมาคุณได้คอนเทนต์แน่ๆคุณจะต้องมาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปลงโพสต์
ครับ
story ของคุณ
ด้วยตัวของพี่เป็น food stylist แล้วก็สิ่งเหล่านี้เราจะทำยังไงให้อาหารบ้านๆเนี่ย
ครับ อืม
มันสามารถคือสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะทำ เป็นเรื่องราวได้
อืม
เป็นอาหารเพื่อการท่องเที่ยว
อืม
แต่ว่าห้ามเปลี่ยนสูตรนะ
อืม
สูตรเดิมแต่
เปลี่ยนรูปแบบการจัดการใหม่
อืม
ที่จะต้องได้ตลาดมูลค่าสูง
อืม
ได้ฝรั่งเข้ามาได้กลุ่มคนที่ชอบศิลปะที่กำลังจ่ายดีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วและเราก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะมาก
อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆและนั่นก็คือเรื่องราวของหนังสืออาหารพื้นถิ่น
ครับ
Local สู่เลอค่าซึ่งอาจารย์ทำร่วมกับบพข.เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ต้องขอบคุณนะครับทางบพข.หรือหน่วยงานสกสวและก็กองทุนววนนะที่มองเห็นว่ายุคนี้รัฐบาลกำลังพูดถึงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่ง่ายที่สุดสำหรับท้องถิ่นก็คืออาหารการกินแนวคิดของทางกองทุนก็อยากให้ผมทำอาหารท้องถิ่น local สู่เลอค่า3จังหวัดก็คือเริ่มต้นที่บ้านเกิดผมก็คือจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนครพนมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดสกลนคร
อืม
ก็จะค่อยๆปล่อยแคมเปญนี้ออกมาโครงการของที่ร่วมทำกับทางบพข.เนี่ยคือเน้นความร่วมสมัย
อืม อืม อืม
เน้นแฟชั่น
อืม
เน้นเด็กวัยรุ่นเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ใช้มือถือเยอะ
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อเราทำการถ่ายทำหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยให้วัยรุ่นเข้ามาส่งเสริมในการทำ PR ประชาสัมพันธ์ให้เรา
อืม
และท้ายสุดแล้วมันจะทำให้เกิดการรับรู้ได้เร็วสุดท้ายแล้วความเป็นวัยรุ่นนะจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่นำจังหวัดบึงกาฬสร้างตัวตนยกระดับและก้าวไปได้ไกลนั่นก็คือพ่อเมืองของเราท่านจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกับภาพรวมในวันนี้ที่มีงานวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นั่นเองครับ
บึงกาฬมีต้นทุน แต่เราขาดความรู้ถูกไหมครับสมมุติว่าวันนี้เราขายกล้วยเป็นกล้วยได้ราคาแค่ราคากล้วยแต่ถ้าขายไอ้ตัวใบกล้วยหรืออะไรพวกนี้ทำให้มันเป็นกระเป๋าอ่ะอีกราคาหนึ่งถูกไหมฮะเหมือนกันครับสกสวิทยาศาสตร์นวัตกรรมความรู้ต่างๆที่จะมานำไอ้ตัวที่มีอยู่ในบึงกาฬรวมถึงทำยังไงครับให้อาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในบึงกาฬใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาทำยังไงครับให้คนเข้ามาในบึงกาฬแล้วเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันท่านรู้เลยท่านจะไปที่ไหนบ้างท่านมานี่ปุ๊บท่านจะไปกินอาหารที่ร้านไหนอย่างนี้ครับผมว่าตัวนี้คือวิทยาศาสตร์ตัวนี้คือนวัตกรรมซึ่งเรามีต้นทุนเอาต้นทุนเราบวกกับสิ่งที่ทางสกสวกับสภาพัฒน์จะมาผมว่าสุดท้ายตัวนี้มันจะทำให้ไปสู่การ synergy และทำให้บึงกาฬมันโตได้
บึงกาฬมีอะไรน่าเที่ยวครับ
โอ้บึงกาฬมีเรื่องน่าเที่ยวเยอะไปหมดนะท่านเอาต้นๆเลยนะฮะเรื่องธรรมชาติ
อืม อืม
ท่านมาเจอที่นี่ท่านเจอ6น้ำตกเงี้ยท่านเคยเจอจังหวัดไหนมี6น้ำตกไหมฮะ
อืม โอ้โหเยอะมาก
มีสิ่ง Amazing อีกเยอะแยะเลยอย่างเช่นตอนนี้ใครเคยมาหินสามวาฬไอ้ที่มีปลาวาฬเหมือนปลาวาฬเรื่องความเชื่อ
อา ครับ
ในบริเวณลุ่มน้ำโขงเนี่ยผมว่าจังหวัดเราเนี่ยเป็นเมืองหลวงแห่งพญานาค นะครับสุวรรณนาคราชสร้างเมืองบึงกาฬขึ้นมางั้นบึงกาฬเรามีจุดที่เป็นไฮไลท์เรื่องที่ถ้าท่านอยู่ในสายเชิงศรัทธาท่านต้องมา เช่นอะไรครับ วัดอาคงเนี่ยที่เป็นสะดือแม่น้ำโขงถ้าสามารถไปได้ที่อะไรครับบึงโขงหลง ไปดูว่าปู่อือลือที่ทุกคนมาขอพรกันแล้วจะได้ไป ท่านได้ทั้งธรรมชาติ ท่านได้ทั้งตัวของท่องเที่ยวเชิงศรัทธารวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ บึงกาฬเมืองต้องมาครับ
นี่ เป็นไงกับความงดงามธรรมชาติ นี่คืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดบึงกาฬนี่คือบึงโขงหลงครับ บึงโขงหลงเนี่ยจัดได้ว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับ มีเนื้อที่อยู่ที่ 1,062 ไร่ เป็นพื้นที่ที่คนที่เนี่ยเขานิยมเดินทางมา แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ เราจะได้เห็นคนมาเล่นน้ำคนมาร่องเรือมาสัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาติ ในขณะเดียวกันก็มานั่งรับประทานอาหารแบบนี้ อร่อยกับอาหาร เต็มอิ่มกับบรรยากาศ นี่แหละคุณผู้ชม จังหวัดบึงกาฬ คุณผู้ชมครับจากความ local สู่เลอค่า กับพื้นที่ต้นแบบที่จะเป็นโมเดลสำคัญ ที่นำไปสู่การพัฒนาในหลากหลายพื้นที่ ทั้งในมิติของแหล่งท่องเที่ยว วิถีชีวิต ความเชื่อ ศิลปะวัฒนธรรม และอาหาร ทั้งหมดนี้จะสร้างคุณค่า และนำไปสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูงนำรายได้กลับเข้ามาสู่ชุมชน ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในพื้นที่ และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน อย่างเช่น สกสว บพข และภาคีเครือข่าย ที่สร้างการมีส่วนร่วมทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ มีความสุขตลอดไปอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณ สกสว บพข และกองทุนววน กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับสมุดโคจรสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ